กระจ่างใสพร้อมดูแลริ้วรอยแผลเป็นมาดูส่วนผสมกันค่ะว่าจะตรงอย่างที่เขาเคลมหรือเปล่าสำหรับสรรพคุณเรื่องของความขาวกระจ่างใสตัวนี้มีการใส่ whitening มาสองตัวนะคะคือ alpha arbutin นะ alpha arbutin จะช่วยยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase ที่จะสร้างเมลานินนั่นก็คือทำให้การสร้างของเมลานินเนี่ยลดลงนั่นเองค่ะและอีกตัวหนึ่งคือตัว licorice จริงๆ licorice เนี่ยมีเครื่องสำอางหลายๆยี่ห้อเลยนะตั้งแต่ถูกยันแพงนะคะเอาไปใช้เพื่อเป็น whitening เพราะว่าตัว licorice นี้จะช่วยยับยั้งการสร้างเมลานินอีกทั้งยังกำจัดเมลานินที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้ออกไปด้วย ส่วนสรรพคุณด้านดูแลริ้วรอยแผลเป็นนะคะก็น่าจะเป็นส่วนผสมที่ช่วยเรื่องของ wound healing นะคะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและลดอนุมูลอิสระค่ะซึ่งในนี้มีการใส่ทั้งตัวโทโคเฟอรอลหรือตัววิตามิน อี นะคะสารสกัดจากใบบัวบกหรือ centella มีการใส่สารสกัดอะโลเวล่านะคะก็คือเป็นว่านหางจระเข้และสารสกัดจากหอมแดงค่ะซึ่งสารสกัดจากหอมแดงอันนี้นอกจากจะช่วยสมานแผลแล้วก็ยังมีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยค่ะ สำหรับมอยเจอไรเซอร์นะคะที่ใส่มาก็จะเป็นในกลุ่มของ Emollient และกลุ่ม Occlusive ค่ะคือตัวไตรกลีเซอไรด์ dimethicone และ Bee Wax ค่ะสำหรับคนผิวแห้ง Smooth E ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวมันจริงๆในนี้เนี่ยมีการใส่ Bee Wax ก็จริงซึ่งเป็น Occlusive Moisturizer อาจจะทำให้ผิวมันได้มากขึ้นแต่เนื่องจากว่าตัวนี้ใส่มาเป็นปริมาณไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วก็ที่ลอง test เนื้อเนี่ยก็ไม่มันเลยนะคะก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันแต่สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะในนี้มีการแต่งทั้งกลิ่นและมีการใส่แอลกอฮอล์มาด้วยแนะนำว่าให้ลองไป test ที่เคาน์เตอร์ก่อนค่ะ และทุกคนล่ะคะเคยมีประสบการณ์ใช้ Smooth E ตัวนี้ไหมแล้วเป็นยังไงบ้างมารีวิวหน่อยค่ะ